ดีขึ้นเลยนะครับ อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนครับกำลังดิ้นรนอย่างหนักนะครับในการต้องการตามเพื่อองนะครับตรงกลางมีอัครพงษ์พุ่มวิเศษกัปตันทีมครับพัชรพลอินทนีโมฮัมเหม็ดออส
ยังอยากที่จะหนีตกชั้นให้ได้ นี่ต้องชนะไว้ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่ เรื่องของขวัญกำลังใจเนี่ยมันจะหายไปหมด ลำพูนอยู่ในชุดขาวนะครับขณะที่เทโลนั้นอยู่ในชุดดำ เปิดฉากมานี่เทโลมาก่อนเลยครับทีมกลางข้างหน้าประตูเนี่ยมีอยู่นะครับมูริโลเลือกยิงติดยังได้อยู่ทีหนึ่งยิงอีกทีนึงก็เบาเกินไปครับมา ออสมันนี่ย่อเข่าว่าทำไมไม่ส่งครับเขาลองสรวิทย์มองตรงกลางแล้วเปิดขึ้นหน้ามาเผื่อไปหน่อย
ได้ออกแรงเซฟแรกแล้วครับนนท์ครับ
ออสมันเปิดโด่งมาได้มงมาแต่บอลมันข้ามคานออกไปครับพัชรพล
ขึ้นนำนะครับของลำพูนวอริเออร์ครับเน่งๆเลยครับคนเดียวครับโอ้มันข้ามคานแบบได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ของลำพูน มีจังหวะขึ้นเบียดขึ้นปะทะด้วยนะครับ
คืนกับไม้วิทยาแต่งหลบหนึ่งจังหวะแล้วเปิดมาย้อนหลังครับแต่ว่าจังหวะนี้พัชรพลยิงติดอ้าวอัครพงศ์อีกทีหนึ่งไหลมามูริโลแล้วก็เนเกบา
โหได้ มีโอกาสได้ลุ้นเลยครับตรงนี้ ครับมูริโน่คืนแล้วซัดหูสวนทางกลับไปแต่ไม่เข้ากรอบครับ พยายามเบี่ยงตัวหลบด้วยนะครับ
ออสมัน เปิดขึ้นหน้าไปอัครพงศ์ได้บอลเปิดมาลูกนี้ฉลับมาต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับมา เป็นทางฝั่งแม็กคลีเวย์นะครับ
โหได้เสียวเลยครับกอง บอลครับ ใส่ก้อยอีกแล้วครับ แล้วหลุดเข้ามาเติมครับ พาหนีไม่ได้ด้วยครับอัครพงษ์แล้วเนี่ยฮะตรงนี้ครับ
ลูกเตะมุมครับของลำพูน ออสมันเปิดมา โดนมงสกัดมาได้ยิงซ้ำเข้าไปอีกทีนึงก็ยังไปตรงตัวครับของผู้รักษาประตูยศพล
ยืนกันอยู่เต็มกรอบเขตโทษต้องออกแรงเซฟเลยฮะ
เป็นวิทยาบูลวงนะครับ
ไม่มีใครดักอยู่เลยครับจังหวะล้มตัวยิงมา อย่างดีที่ตรงตัวครับของยศพลเทียงดา
ออสมันเปิดมาลูกนี้ได้มงโอ้โหข้ามคานไปอีกแล้วครับ เดนิสบูริโล
เปิดมาครับโถมาครับขึ้น โด่งไปนิดเดียวครับของมูริโร่ครับ
กลับมาชมเกมกันต่อนะครับในครึ่งหลังลำพูนกับเทโรครึ่งแรก 0-0 นะครับ และดูเหมือนว่าทางฝั่งของลำพูน น่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับมิก้าชูนเหมือนไม้วิทยาทันเอาครับวิทยารอเพื่อนประจำและเปิดเข้ามาอัครพงศ์โอ้โห แปะตามน้ำเลยครับแต่ว่าลูกไม่ตรงกรอบ
จังหวะเกือบจะ เสียเนี่ยฮะโอ้โหสปีดมาดีมากครับแรงยังดีครับวิทยา แล้วเปิดมานี่เสาแรกครับ
เอาครับออสมันทิ้งมาเนเกบาหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเนเกบาลูกนี้เลือกจิ้งโอ้โห 1-0 เลยครับ ลำพูนวอริเออร์ขึ้นนำนะครับจากเนเกบาเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะล้ำหรือไม่ล้ำนะครับ
ขวางมาขวาสุดครับของเนเกบาโอ้โหจับบอลแรกพร้อมเล่นเลยครับไม่มีเพื่อนครับเห็นแล้วยัดเสาแรกเลยครับ โอ้พยายามจะวิ่งตามกลับมาแต่ไม่ทันจริงครับออกมาปิดมุมได้ดีมากนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับยศพล เนี่ยดูฮะ
คือ ไม่รู้ว่าหลอกหรือว่ายังไงแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมองแล้ว ทุ่มมาทีสโม เล่นสั้นมา จังหวะนี้ให้มาแล้วเดนิสโอ้โห1-1ครับเดนิสคาบาเล่โอ้โหมุมมันแคบมากนะครับแต่ลูกนี้ตวัดไปเหมาะเหม็งจริงๆครับเทโรตีเสมอได้สำเร็จครับ
โอ้ ทุ่มเข้ามาครับนี่บางทิซูมูไหลมาแล้วเนี่ยจับแล้วหลุดไปด้วยนะครับแต่ว่าตามมาเร็วมากโอ้โหลอดขาครับ ปิดมุมได้ดีแล้วครับโอ้แต่ว่ามีช่องว่างระหว่างขา
ไปชนทางธวัชชัยเองครับ เอาครับปะทะแย่งกันอยู่ผู้ตัดสินเป่าแล้ว ควักกระเป๋า ของสมนาคุณมา อย่างลุกไม่ขึ้นนะครับพัชรพล ดู โอ้โห้
โอ
รัชตะ
ย
พูดแบบนี้
คุมทีมนะ
อ้าวตกลงไปดูแล้วครับเอาแล้วครับแบบนี้มีเสียวเลย เอาง่ายๆคือเป็นลูกแถมเนี่ยนะครับแต่ว่าเจตนาแถมแบบนี้ เรียบร้อยครับแบบนี้ ยกเลิกใบเหลืองแล้วก็โดนแดงตรงเลยครับรัชตะหมอรักษา โอ้โห อย่างที่เรียนไว้เลยครับว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่อันนั้นนะครับอันนั้นตบเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้มิก้าออกไปทางด้านซ้ายในเกบา เอาครับ ของลงมามาอีกทีแล้วปั่นโอ้โห เสียเสาออกไปครับแบบได้ลุ้นเลย
อยู่นะครับ คือเนี่ยฮะดักหนีมา2แล้วโหเสาไกลทางขวาครับนิดเดียวครับ โอ้โหแต่มันโค้งอีกนิดนึงนี่มีโอกาสเข้าเลยครับ
วิทยาเปิดพุ่งเข้าไปลูกนี้โอ้โหโดนจิ้มไว้ก่อนนิดเดียวก่อนถึงอนันต์โอ้โหเกือบไปครับมี อาจจะใส่สกอร์ได้เลยดูครับ แม็กคีเวก่อนนะครับตรงกลางมิก้า ออกไปทางซ้ายเนเกบา เปิดด้วยขวาเข้าไปลูกนี้ได้มงทศพลโอ้โหแต่ว่าไปตรงตัวของทศพลครับ
เหมือนจะวิ่งโฉบมาแล้วหันหลังให้ประตูด้วยครับจังหวะ
วิทยาแต่งแล้วยังไม่เปิดเปิดด้วยขวาเข้ามาลูกนี้ได้มงด้วยเนเกบาไม่เข้าอีกครับ อู้โดนปัด ไปหรือเปล่า ปัด ให้มองลวินมีมาเป็นแผงเลยไหลออกมาให้วิทยาวิทยาลื่นวิทยาไม่ได้โอ้ย แล้วผู้ตัดสิน เป่าแล้วหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหลำพูนวอริเออร์ครับ11
จบเลย
คนเสมอกับโปลิศเทโร10 คน1ประตูต่อใครเหมือนเดิมนะครับสำหรับโปลิศเทโรวันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณภูสิทธิ์ย้ำไกรสอนและผมโยธินอาริเตอร์ลาไปก่อนแล้วพบกัน
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ